สวัสดีค่ะ ท็อฟฟี่เป็นตุ๊ดซ่อมคอมค่ะ วันนี้นะคะ พบกับช่วงท็อฟฟี่รีวิว ย้ำอีกครั้งหนึ่งนะคะว่าเป็นท็อฟฟี่รีวิวไม่ใช่ท็อฟฟี่ home tour นะคะ เห็นว่าอยู่หน้าบ้านท็อฟฟี่อย่างนี้ วันนี้เราจะมาในธีม feel แบบคุณแจ๋วในแบบคุณหนู เพราะว่าเราจะมารีวิวบริการทำความสะอาด Big Cleaning ของ SCG HOME.com เย้ อันนี้ก็ต้องบอกก่อนนะคะว่าเป็นสปอนเซอร์จาก SCG HOME.com ค่ะ เย้ สปอนเซอร์เข้าแล้ว ขอบคุณ SCG Home อีกครั้งหนึ่งด้วยนะคะอีอีวันนี้นะคะ พอดีว่าทอฟฟี่เนี่ยได้ทำการเปิดบ้านไปแล้วใช่ไหมเกี่ยวกับการพามาทัวร์ว่าเอ้ยบ้านของเราเนี่ยสร้างเสร็จเรียบร้อยแล้วแล้วก็มีจุดบกพร่องอะไรตรงไหนเนี่ยทางโครงการเนี่ยเขาก็ทำการแก้ไขเรียบร้อย แล้วอันนี้เนี่ยก็จะเป็นการทำความสะอาดหลังจากที่แก้ไขรอบที่ สอง เสร็จนะคะหลังจากที่ตรวจใหญ่รอบที่ สอง เราทำเสร็จเรียบร้อยแล้ว วันนี้ก็เลยเป็น feel เหมือนแบบพอเราซื้อบ้านเนี่ยเราก็อยากจะรีบอยู่ คือซื้อมาแล้วก็อยากอยู่เลย ก็เลยอยากจะอยู่ด้วยแล้วก็แต่งเติมไปด้วยไปพร้อม ๆ กันนะฮะแล้วก็ทาง SCG Home เนี่ยก็ต้องบอกก่อนว่ามีบริการที่ครอบคลุมเกี่ยวกับการดูแลบ้านมาก จริงๆเนี่ยเขามีหลายบริการที่แบบว่าเราอยากจะใช้งานบริการมาก ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการล้างแอร์ทำความสะอาดแอร์หรือว่าการทำโรงรถนะฮะการสาดอะไรต่างๆ ต่อเติมต่างๆ หรือว่าทำรางน้ำฝนเอยอะไรเอยแต่ว่าตอนนี้เนี่ยด้วยความที่บ้านของเราเนี่ยยังเป็นบ้านใหม่อยู่ไอ้พวกนี้เนี่ยมันก็เลยยังไม่ได้ใช้ในตอนนี้ท็อฟฟี่ก็เลยเลือกที่จะใช้บริการ Big Cleaning ของ SCG HOME.com นั่นเองนะคะ อันนี้ก็เนี่ยก็จะเป็นการใช้บริการแม่บ้านมาทำความสะอาดค่ะ ซึ่งบริการ Big Cleaning เนี่ยก็เหมาะสำหรับบ้านที่เป็นบ้านเปล่าๆ ที่เพิ่งเซ็นโอนกันแบบสดๆ ร้อนๆเลย เป็นบ้านที่แบบไม่มีเฟอร์นิเจอร์อะไรใดๆนะฮะ แล้วก็ต้องบอกก่อนว่าบริการนี้เนี่ยพื้นที่ให้บริการขั้นต่ำเนี่ยจะเริ่มที่ ห้าสิบ ตารางเมตรค่ะ แล้วก็จำนวนแม่บ้านเนี่ยก็ขึ้นอยู่กับขนาดพื้นที่นะคะว่าอาจจะต้องใช้คนอะไรยังไง เขาก็จะมีดูประเมินจากรูปแบบหน้างานด้วย หรือว่าถ้าเกิดว่าเราสามารถที่จะส่งรายละเอียดของรูปภาพอะไรต่างๆ ได้ทางช่องทางการติดต่อหรือว่าการจองเนี่ยเราก็สามารถที่จะให้เขาประเมินเบื้องต้นได้ค่ะ ในเรื่องของความปลอดภัยนะสบายใจได้ค่ะ ทางทีมคุณแม่บ้านเนี่ยเขามีการฉีดวัคซีนป้องกันโควิด สิบเก้า เรียบร้อยแล้วค่ะสำหรับค่าบริการนะคะไม่ต้องห่วงเลยค่ะ ค่าบริการเนี่ยรวมทั้งค่าบริการแม่บ้าน ค่าเดินทาง ค่าทำความสะอาด แล้วก็ค่าน้ำยาเนี่ยรวมอยู่ในค่าบริการหมดแล้ว เพราะฉะนั้นเรามีหน้าที่เตรียมแค่น้ำประปา แล้วก็ไฟฟ้าให้กับทางทีมคุณแม่บ้านเนี่ยได้ใช้ทำความสะอาดค่ะ ส่วนในเรื่องของความมืออาชีพนะคะไม่ต้องห่วงค่ะทาง SCG Home เองเนี่ยเขามีการอบรมพนักงานในเรื่องของการบริการเบื้องต้นตามมาตรฐานเรียบร้อยแล้ว แล้วก็มีการตรวจเช็คประวัติอาชญากรรม รวมไปถึงความซื่อสัตย์ที่มีต่อลูกค้า มั่นใจเลยว่าทีมงานของเขาเนี่ยมีความซื่อสัตย์ต่อตัวลูกค้าสูงมากๆนะคะสำหรับพื้นที่ให้บริการของ SCG Home ในบริการ Big Cleaning นะคะจะครอบคลุมบริเวณกรุงเทพ นนทบุรี ปทุมธานี สมุทรปราการในส่วนของการรับประกันในการทำความสะอาดนะถ้าเกิดว่าระหว่างการทำความสะอาดเนี่ยเกิดอุบัติเหตุหรือว่าเกิดเหตุไม่คาดฝันเนี่ยทาง SCG HOME.com บริการ Big Cleaning เนี่ยเขามีวงเงินประกันซ่อมแซมให้ หนึ่งหมื่น บาทค่ะเพราะฉะนั้นสบายใจได้แล้วก็ถ้าเกิดว่าทางทีมงานเนี่ยมาที่หน้างานแล้วปรากฏว่าพื้นที่ของการให้บริการมันใหญ่เกินกว่าที่เราจองหรือว่ามันไม่ตรงปกหรืออะไรใดเนี่ยเขาจะต้องเปลี่ยนแพ็กเกจตามความเป็นจริงนะฮะเราจะต้องเสียค่าใช้จ่ายแล้วก็ค่าบริการเพิ่มเติมตามความเป็นจริงตรงหน้างานนะคะอันนี้ก็ต้องระวังไว้ด้วยนะครับถ้าเกิดว่าใครจะใช้บริการเนี่ยก็บอกพื้นที่จริงๆเขาไปเลยค่ะจะได้ไม่มีปัญหากันทีหลังแล้วก็ถ้าเกิดว่าใครที่จะเรียกใช้บริการในช่วงศุกร์เสาร์อาทิตย์นะคะถ้าเกิดว่าเป็นหมู่บ้านที่มีนิติบุคคลก็อย่าลืมแจ้งทางนิติด้วยนะคะว่าจะมีบริการมาทำความสะอาดที่บ้านนะคะจะได้ไม่มีปัญหากันค่ะแล้วถ้าเกิดว่าที่บ้านของเราเนี่ยใช้พื้นชนิดพิเศษหรือว่าอะไรก็แล้วแต่มันต้องใช้น้ำยาพิเศษถ้าเกิดเรามีน้ำยาพิเศษนะคะก็สามารถที่จะแจ้งทางทีมคุณแม่บ้านเนี่ยให้ใช้น้ำยาพิเศษจากทางเราได้เลยรายละเอียดการบริการก็จะมีกวาดพื้นดูดฝุ่นทำความสะอาดหน้าต่างกระจกประตูเพดานในระยะเอื้อมถึงสูงไม่เกินเจ็ดเมตรค่ะแล้วก็มีเปลี่ยนผ้าปูที่นอนเก็บและเปลี่ยนถุงขยะทำความสะอาดห้องต่างๆห้องครัวก็ทำความสะอาดนะคะทำความสะอาดเตาแก๊สเคาน์เตอร์ครัวจัดวางจานชามต่างๆให้เป็นระเบียบล้างห้องน้ำต่างๆทำความสะอาดสุขภัณฑ์จริงๆเนี่ยแทบจะทำความสะอาดทุกอย่างเลยค่ะแต่ก็จะมีบริการที่จะไม่ครอบคลุมก็คือเรื่องของการซักผ้ารีดผ้าพับผ้าจัดตู้เสื้อผ้ากำจัดเชื้อราแมลงหรือว่าพื้นที่เลอะมูลสัตว์ต่างๆหรือของที่มีคุณค่าทางจิตใจของสะสมบ่อเกอะบ่อดักไขมันระบบบำบัดต่างๆแล้วก็การขัดเงาต่างๆเนี่ยไม่ครอบคลุมค่ะพื้นที่ภายในบ้านที่ท็อฟฟี่ใช้บริการในวันนี้นะคะเป็นบ้านของท็อฟฟี่เองค่ะเป็นพื้นที่หกสิบตารางวาสองร้อยยี่สิบสองตารางเมตรนะคะก็ค่าใช้บริการเนี่ยก็จะอยู่ประมาณ หมื่น ค่ะแล้วก็ระยะเวลาในการทำความสะอาดเนี่ยจะอยู่ที่ หกถึงเจ็ด ชั่วโมงค่ะในการใช้บริการ Big Cleaning ของ SCG HOME.com นะคะส่วนห้องต่างๆเนี่ยในบ้านเนี่ยของท็อปก็จะเป็นอันนี้คือโซนนี้คือห้องรับแขกส่วนโซนนี้คือห้องกินข้าวแล้วก็มีห้องว่างๆหนึ่งห้องอันนี้คิดว่าน่าจะเป็นห้องของแขกหรือไม่ก็ห้องของแม่นะคะอันนี้ห้องน้ำส่วนกลางภายในบ้านอันนี้ก็จะเป็นห้องครัวทาง SCG Home ในบริการทำความสะอาดก็จะรวมถึงการทำความสะอาดครัวชั้นวางต่างๆอ่างอาบน้ำ <laughs> อ่างอาบน้ำว่าอ่างล้างจานเออแล้วก็พวกตู้อะไรต่างๆเนี่ยเขาก็จะมีการทำความสะอาดครบหมดเลยรวมไปถึงการเช็ดกระจกต่างๆด้วยห้องน้ำนะคะก็จะมีบริการทำความสะอาดทุกส่วนเลยไม่ว่าจะเป็นสุขภัณฑ์อ่างหรือว่าตัวกระจกเองเนี่ยก็มีเช็ดทำความสะอาดทุกซอกทุกมุมเลยนะฮะประตูก็ทำความสะอาดด้วยนะอันนี้เรามาขึ้นชั้นสองกันดีกว่าเป็น feel รีวิวเหมือนแบบ home tour อีกครั้งหนึ่งแต่ว่ารอบนี้เนี่ยมันสะอาดกว่าเดิมค่ะคุณผู้ชมอันนี้ก็จะเป็นพื้นที่ส่วนกลางของชั้นสองแต่ท็อฟฟี่เองยังไม่รู้ว่าจะเอาเอาส่วนนี้ทำอะไรนะฮะแต่คิดว่าก็คงแบบพวกอินเทอร์นงอินเทอร์เน็ตเนี่ยคงเอามาลงตรงโซนนี้นะอันนี้ก็จะเป็นห้องนอนเล็กสุดในห้องนอนนะฮะอันนี้ก็ยังไม่รู้เหมือนกันห้องนี้เนี่ยคิดว่าอาจจะทำเป็นสตูหรือว่าทำเป็นห้องนอนแขกมีห้องน้ำในตัวด้วยนะคะก็ทีมงานเนี่ยเขาก็เตรียมทำความสะอาดเมื่อกี้ทีมงานมาเนี่ยก็คือประมาณสิบกว่าคนนะฮะก็แยกกันทำความสะอาดนี่ก็เนี่ยเขารอ ทำความสะอาดห้องนี้อยู่ อันนี้เป็นห้องนอนรองห้องนอนขนาดกลางนะคะ อันนี้เราตั้งใจว่าจะเป็นห้องนอนที่เราใช้นอนจริง ๆ ก็คือห้องนี้นะเราจะใช้ห้องเนี้ยเป็นห้องนอน ทางทีมงานเนี่ยเขาก็ทำความสะอาดทุกซอกทุกมุมเลยนี่เนี่ยเมื่อกี้เขามาเช็ดทำความสะอาดระเบียง แล้วก็เอาเครื่องมาทำความสะอาดพื้นก็แบบว่า very good นี่ด้วยในส่วนของหน้าต่างอะไรต่างๆ แล้วก็มีห้องน้ำในตัว อันนี้มีห้องน้ำในตัว นี่คิดว่าถ้าเกิดว่าเราใช้ห้องนี้เป็นห้องนอน ก็คิดว่าห้องน้ำนี้ก็คือเป็นห้องน้ำแบบเล็กๆ ไว้ทำธุระแค่นั้นเองนะอ่ะเราไปดูห้อง master กันว่าห้อง master เราจะเอาไปทำอะไรนะฮะห้อง master บอกเลยว่ามันกว้างมาก ตอนแรกเนี่ยที่เราเคยบอกใน home tour อี พี หนึ่ง ว่าห้องนี้คือห้องนอนใช่ไหมครับตอนนี้เราเปลี่ยนแผนแล้วนะฮะเราจะเอาห้อง master นี้เนี่ยเป็นห้อง stream GAME ห้องทำงานแล้วก็ห้องเก็บของเล่น เพราะว่าห้องมันกว้างมาก กว้างมากจริง ๆ แล้วเราเสียดายพื้นที่ ตอนแรกเนี่ยจะเอาห้องนอนรองเป็นห้อง stream GAME ใช่ไหมแต่พอมาสำรวจแล้วแบบคงไม่มีพื้นที่พอที่จะแบบเล่น วี อาร์ หรือว่าเต้น Just Dance หรือว่ามีห้องกิจกรรมที่ทำร่วมกันกับเพื่อน ก็เลยจะใช้ห้องนี้เนี่ยเป็นห้อง stream GAME แบบมันกว้างมากอ่ะเนี่ยโต๊ะคอมตั้งใจว่าเออตั้งไว้อยู่ตรงนี้ แล้วก็อ่ะทีวี แล้วก็ตรงนี้ก็เป็นแบบ sofa bed และที่เหลือเนี่ยอาจจะเป็นแบบตู้เก็บหนังสือการ์ตูนหรือว่าพวก figure ของสะสมอะไรต่างๆ อันนี้ก็มีห้องน้ำในตัวเหมือนกัน
Wow.
เป็นห้องน้ำที่เป็นห้องน้ำใหญ่นะนี่ก็ทีมงานเตรียมทำความสะอาดเรียบร้อย แต่เมื่อกี้ตอนช่วงต้นคลิปเนี่ยระหว่างที่เราพูดเปิดเนี่ยทางทีมงานเนี่ยเขาก็มาทำความสะอาดเรียบร้อยแล้วนะครับบอกเลยว่าสะอาดเอี่ยมอ่องมาก ตอนแรกไม่กล้ามาเหยียบเพราะว่ามันก็ยังมีร่องรอยของการก่อสร้าง อันนี้คือเขาทำสะอาดเคลียร์มากแต่ตรงนี้เนี่ยห้องน้ำนี้เราคิดว่าไอ้โซนข้างนอกเนี่ยถ้าไม่ปลูกต้นไม้ก็จะอาจจะแบบทุบไปทำแบบเราอยากได้อ่างอาบน้ำอะแต่ยังไม่รู้ว่าจะให้เขาออกแบบระวางยังไงดีอันนี้เดี๋ยวต้องไปออกแบบมาใหม่แล้วเราอยากได้อ่างอาบน้ำตรงนี้มากเลย มันก็จะมีความ outdoor หน่อยแต่ค่อยว่ากันให้เป็นหน้าที่ของ interior น้ำไหลปกติโอ้ยอันนี้ดูเขาขัดตอนแรกอะใน อี พี แรก home tour ใช่ไหมอันนี้คือจะมีความเคลอะของการติดตั้งอันนี้เนี่ยเมื่อกี้เขามาขัดทำความสะอาดก็คือวาววับเวอร์พวกหน้าต่างตัวนี้เขาก็ทำความสะอาดให้หมดเลยนะ
Wow.
บริการของ SCG HOME.com เนี่ยเขาก็หน้าต่างกระจกทำความสะอาดทุกบานทางข้างนอกและข้างในทุกซอกด้วยเขาขออนุญาตแตะอย่างนี้เนี่ยเขาความสะอาดด้วยเห็นไหมอันนี้คือแบบเอี่ยมมากเอี่ยมจริง ๆ เขาก็จะมีแบบอุปกรณ์น้ำยาทำความสะอาดเฉพาะเลยนะ ตอนนี้เขากำลังพักเที่ยงกันอยู่ยังทำความสะอาดไม่เสร็จเนี่ยอันนี้คือเวลาที่เราถ่ายคลิปกันอยู่ตอนนี้ก็คือเวลาบ่ายโมง การทำความสะอาดเสร็จจริง ๆ ตามกำหนดการก็อยู่ที่ประมาณ ห้าถึงหกโมง ก็คือเหลืออีกประมาณ สี่ถึงห้า ชั่วโมงนะกว่าจะทำเสร็จนะคะ และนี่ก็คือบ้านของเราเย้เดี๋ยวจะมี home tour อี พี สอง อี พี สาม อี พี สี่ ตามมานะ แต่เราจะทำเป็นส่วนๆไปนะ เราติดตามกันได้นะคะ นอกจากบริการทำความสะอาดแล้วนะคะ ทาง SCG Home เองเนี่ยเขาก็มีผลิตภัณฑ์เกี่ยวกับบ้านนะคะ ให้ท็อฟฟี่เป็นของขวัญขึ้นบ้านใหม่ด้วย นั่นก็คือแทนทะเด นสเปรย์ดับเพลิงนะคะ ไว้ใช้สำหรับภายในบ้านค่ะเนี่ยเรามาดูกันดีกว่าว่าหน้าตาเป็นไง นี่กระป๋องจิ๋วน่ารักใช้งานง่ายนะคะเหมาะสำหรับอาติดไว้สักมุมหนึ่งของบ้านเวลาเกิดเหตุฉุกเฉินภายในบ้านเนี่ยก็สามารถที่จะหยิบใช้งานได้อย่างง่ายดายนี่ยังไม่พอยังมีอีกยังมีอีกนะฮะก็ยังมีโพลียูเอเทนยาแนวนะฮะมีทั้งหมด สาม แบบนะใช้งานแตกต่างกันเลยนะตัวยาแนวนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าว่ามียาแนวตัวไหนบ้าง อันนี้เป็นซิลิโคนยาแนวสุขภัณฑ์และห้องน้ำอันนี้เป็นโพลียูรีเทนยาแนวยืดหยุ่นสูง ยังมีอีกตัวหนึ่งกาวและตะปูยึดเกาะสูงแห้งตัวเร็วเฮ้ยอันนี้อันนี้คิดว่าได้ใช้งานแน่นอนเอาไว้ติดตั้งพวกชั้นวางของต่างๆ ที่ไม่ต้องเจาะแค่ใช้กาวติดนะตัวนี้ว้าวทั้งหมด สาม อันเทรนแล้วก็มีเทปป้องกันเสียงประตูหน้าต่างแล้วก็บานสวิง อันนี้เนี่ยถ้าเกิดว่าใครที่ประตูมีรูหน้าต่างมีรูกว้างนะฮะแล้วก็มีเสียงจากภายนอกเข้ามาเนี่ยก็สามารถที่จะใช้เทปป้องกันเสียงและประตูหน้าต่างได้การเสียงจากทั้งภายในออกไปหรือภายนอกเข้ามาได้เหมือนกันค่ะ หน้าตาเป็นแบบนี้นี่เป็นม้วนแบบนี้ โอ้แผ่นหนึ่งก็ใหญ่อยู่นะ นอกจากนี้แล้วเนี่ยก็ยังมี product อื่นๆเกี่ยวกับบ้านอีกมากมายเลยนะฮะ ถ้าเกิดว่าใครสนใจเนี่ยท็อฟฟี่ก็ได้แปะลิงก์ไว้ในแคปชั่นเรียบร้อยแล้วนะฮะ ก็สามารถที่จะไปตามกันได้ หรือว่าอยากจะดูข้อมูล product อื่น ก็สามารถเข้าไปดูได้เช่นกันนะคะ บอกเลยว่า SCG HOME.com เนี่ยเขามีบริการแล้วก็ product เยอะแยะมากมายที่เกี่ยวกับบ้านมาก หลายคนอาจจะยังไม่รู้ แต่ว่าถ้าเกิดรู้แล้วเนี่ยระวังนะคะ จะโดนป้ายยาหรือว่าซื้อมานะฮะบอกเลยว่าของดีจริง ๆ และถ้าเกิดว่าถ้าสนใจนะฮะก็สามารถที่จะเข้าไปดูรายละเอียด product เพิ่มเติมได้ที่ SCG HOME.com จริงๆเนี่ยเขามี product มากกว่านี้อีกเยอะเลย หลายคนอาจจะยังคิดไม่ถึงว่าเขามี product ที่เกี่ยวกับบ้านเนี่ยเยอะขนาดนี้เลยเหรอ ก็สามารถที่จะไปดูรายละเอียดได้ค่ะ หวังว่าคลิปนี้นะฮะจะเป็นประโยชน์สำหรับใครที่กำลังหาบริการแม่บ้านที่น่าเชื่อถือได้แล้วก็มาจากบริษัทใหญ่นะฮะถ้าเกิดว่าใครกำลังมองหาบริการทำความสะอาดบ้านหรือ Big Cleaning เนี่ยก็อย่าลืมนึกถึง SCG HOME.com ด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้นะฮะก็ต้องขอบคุณทาง SCG HOME.com ที่เป็นสปอนเซอร์ในคลิปนี้ แล้วก็อย่าลืมนะฮะฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพจ ท็อฟฟี่เป็นตุ๊ดซ่อมคอม แล้วก็ช่อง ท็อฟฟี่เป็นตุ๊ดซ่อมคอม ด้วยนะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า เดี๋ยวขอตัวไปดูรับชมความสะอาดของบ้านก่อนนะคะ เย้ บ๊ายบาย